เข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้เลย โอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก เราอยู่กับบรรยากาศของฤดูร้อนนะคะ ปีที่ หก รอบ แปด ทีมค้นหาโรงเรียนที่ สอง เพื่อเข้ารอบ สี่ ทีมค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นค่ะโน้ตค่ะ
ตื่นเต้นแน่ๆเลยครับอีกหนึ่งโรงเรียนจากจังหวัดนครราชสีมานั่นคือโรงเรียนบัวใหญ่นี่ดีกรีเขาเป็นถึงรองแชมป์
ค่ะ
of the champ ครับจุ๋ย
อาแฮ่
แอแฮเลยแล้วมาเจออีกหนึ่งโรงเรียนถือว่าเป็นโรงเรียนน้องใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าบัวใหญ่นี่ก็อ่อนหวานเหมือนกันนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าสูสีเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าบัวใหญ่เนี่ยปกติที่เรารู้ฉายาเขาคือเอ่อเจ้าแห่งเพลงเร็ว
ค่ะ อ่า
แต่ครั้งนี้เขาจะใช้เพลงช้าหรือเพลงเร็วที่จะมาต่อสู้กับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับ
วันนี้พวกเราก็มาทำการแข่งขันในรายการชิงช้าสวรรค์นะครับ และนี่นะครับก็ใกล้เวลาแล้วครับเหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักดนตรีเขาเตรียมความพร้อมกันไปถึงไหนแล้วครับ
ตามไปดูกันเลยครับ อ้าว
เอาเฮ้ยนี่มันเหลือเวลาแค่ห้านาทีทำไมไม่เตรียมตัว
นั่นน่ะสิครับแม่เจอเพื่อนเม้งขนาดนี้ทำไงดีเลยครับน้องๆเอาละครับทุกคนครับ ดิบได้สวยได้ ที่นอนก็รีบตื่นครับใส่เสื้อผ้าเตรียมตัวกันไปครับพร้อมแล้ว
เอาก็เนี่ยอีกแค่ห้านาทีจะแข่งแล้ว
มันบ่แมนมันบ่แมนอีกชั่วโมงหนึงเนี่ยมึงเบิ่งดูเนี่ย
เพื่อนบอกไม่ใช่ครับ
เอาก็อีกห้านาทีเนี่ย
เอามึงเถียงกูอย่างฟิวแมนเนี่ยชั่วโมงหนึงเนี่ยมึงถามเบิ่งรถเนี่ยเนี่ยเนี่ยชั่วโมงหนึง
หนึ่งชั่วโมงหรือห้านาทีอะไรกันแน่ครับน้องตกลงเวลาใครถูกกันแน่ครับ
โอเคครับสรุปว่างานนี้ผมเป็นคนผิดนะครับเนื่องจากฐานนาฬิกาไม่ได้เปลี่ยนนั่นเองนะครับ
บัตรโถ
ยังไงก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ้าวก็เชียร์กันด้วยนะครับไปโรงเรียนต่อไปกันดีกว่าครับ
สวัสดีเจ้าหมูเฮาโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเจ้า วันนี้หมูเฮามาดูการ service นักร้องของเฮาว่าจะเป็นจะใดเพราะว่านักร้องก็เหมือนแม่ทัพของโรงเรียนเฮาไปพอกันเลยเจ้า
อ้าวไปพ่อกันเลยครับ
พี่ฟ้าครับพี่ฟ้าครับพี่ฟ้าหิวน้ำก็
หิวกับพี่หิวน้ำขนาดเลยเนี่ย
อันเปิ้ลมีอยู่สามน้ำมีกาแฟมีชาแล้วมีน้ำอารมณ์พี่ฟ้าเอาน้ำอีกดีครับ
พี่กินกาแฟได้ก่อน
กินกาแฟกะกาแฟมันมีหลายอย่างอะครับมีตึงกาแฟฮ้อนกาแฟเย็นกาแฟสดกาแฟไทยกาแฟลาวก็มี
อ้าวเยอะขนาดนี้เอาอะไรดีแหละครับ
เอากาแฟนอนอ่ะ
เอากาแฟร้อนครับน้องเสิร์ฟมาเลย
โอ้กาแฟน้ำยังมาฮ้อนนะครับ
อ้าวน้ำไม่ร้อนแล้วชงไงล่ะครับน้อง
มันมีน้ำชาครับเอาก่อน
ชาอย่าง
มีชาเย็นชานมชาอูหลงชามะนาวชาเกาหลีชาไทยชาพม่า
โอ้โหสารพัดชาเลยนะครับเอาสักหนึ่งชาครับมีไหมครับ
เออมีเออละไปเชียงใหม่บนครับได้เอามาตัว
เอาไปเล่าว่าอย่างปูแล้วพี่จะกินอะไรยัง
ผมลืมครับก้นฟังอ่ะ
อ้าวโถลืมแล้วบอกทำไมล่ะครับ
พี่ขอน้ำเปล่าได้ก่อน
มันเหลือก็น้ำบาดาลนะ
กินแล้วพี่จะงามก่อน
โอ้งามแน่นอนครับงามเหลือนางสาวไทยก่อน
แม่สรรพคุณดีขนาดนี้ต้องกินแล้วล่ะครับ
น้ำมาได้กับบัตตาแล้วเจ้าต้องฟังไปแต่งหน้าโชว์แล้วเจ้า
อ้าว ตกลงน้ำ
เรื่องนักน้ำ
โอ้ยสุมาเถอะครับ
แม่น้ำไม่ได้กินไม่เป็นไรนะครับรีบไปแข่งกันก่อนดีกว่าครับน้องๆ